ค่ะ ต่อไปเราจะขอสัมภาษณ์คุณศราวุธ ไลศิริพันธ์ หนึ่งในผู้เข้าอบรมอาสาสมัครวิทยากร ไอ ซี ที ชุมชนนะคะ อยากจะขอสัมภาษณ์คุณศราวุธเกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้เข้าอบรมในครั้งนี้นะคะ ว่าคุณศราวุธเนี่ยคิดว่าได้อะไรมากน้อยแค่ไหน เพราะปกติเนี่ยก็เท่าที่ทราบมาก็คือคุณศราวุธเนี่ยก็ช่วยสอนเด็กๆที่เข้ามาใช้คอมพิวเตอร์เป็นประจำอยู่ที่ศูนย์นี้อยู่แล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับผมศราวุธ ไลศิริพันธ์นะครับผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนเทศบาลนครเชียงใหม่ สำหรับความรู้สึกที่ได้เป็นเข้าเข้ามาอบรมอาสาสมัครนะครับก็เป็นสิ่งที่พยายามค้นหาตลอดนะครับนอกจากได้ศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ยังโชคดีได้เข้ามาเป็นอาสาสมัครวิทยากรนะครับที่สามารถจะไปถ่ายทอดความรู้ และก็สร้างวิทยากรนะครับ รุ่นรุ่นต่อไปต่อไปได้นะครับก็เหมือนกับ วิทยากรแม่ไก่ นะครับ ครับก็ยังสร้างจะร่วมสร้างต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างความรู้ที่ได้นะครับ จากการอบรมในครั้งนี้นะครับจากที่เราเป็นวิทยากรมานานระยะเวลากว่าสิบปีนะครับก็คิดว่าตัวเองทำได้ดีแล้ว สอนได้ดีแล้วนะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะครับยังมีสิ่งที่ตัวเอง ยังสามารถจะพัฒนาหรือเป็นจุดบกพร่อง นะครับที่จะพัฒนาให้ดีๆยิ่งขึ้นต่อไป นะครับซึ่งความรู้และทักษะที่ได้จากการฝึกอบรมวิทยากรเนี่ยนะครับก็ยังผมรับรองนะครับว่าจะนำความรู้ที่ได้นะครับไปใช้กับการฝึกอบรม นะครับใช้ได้เลยจริงๆแล้วก็เป็นรูปธรรม นะครับเพราะปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีลูกค้าแล้วนะครับมีทั้งผู้สูงอายุประชาชนทั่วไปและก็เด็กเยาวชนที่เราจะจัดโปรแกรมฝึกอบรมให้ นะครับเบื้องต้นเพียงแค่นี้ก่อน
ค่ะ และในฐานะที่ศูนย์เพิ่งเปิดนะคะ ไม่ทราบว่าคุณวุฒิเนี่ยอยากจะกล่าวอะไรถึงกระทรวง ไอ ซี ที บ้างไหมคะ
ก็ขอนะครับขอบคุณทางกระทรวง ไอ ซี ที เป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ไม่ใช่นอกจากจะให้เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์ ยี่สิบเอ็ด เครื่อง และอุปกรณ์ต่างๆอีกนะครับยังให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แล้วก็ให้องค์ความรู้ทางด้าน ไอ ซี ที นะครับทั้งการเป็นวิทยากร นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรอะไรอีกมากมายและที่สำคัญนะครับเราได้มิตรภาพ นะครับได้เพื่อนได้เครือข่ายนะครับได้รู้จักท่านวิทยากรที่เก่งๆนะครับนะครับรู้จักเพื่อนๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจากทางกระทรวงเองหรือทางจากบริษัทล็อกสเล่เองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวง ไอ ซี ที มาณที่นี้ นะครับขอขอบคุณอย่างมากเลยครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่มาทำการอบรมที่นี่นะคะ ก็อยู่ที่นี่หลายวันมาก ก็ได้เห็นแล้วว่าที่ศูนย์เนี้ค่ะ คนเข้ามาใช้งานเยอะจริงๆค่ะ ก็นี่ขนาดแค่เพิ่งเปิดใช่ไหมคะเนี่ย ก็หวังว่าคือค่อนข้างจะเชื่อมั่นมากๆเลยนะคะ ว่าในศูนย์เนี้จะต้อง สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนี้ได้มากๆต่อไปในอนาคตนี้เลยค่ะ ขอบคุณคุณศราวุธมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ